Hãy nhớ về hàm mình đi mình ming bằng tia mong tia nà dì tia ngon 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 tia mua tỏi ngon tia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  có tia ngon tia ngon mình าโหลโอกองรวเราขึ้นเขาขึ้นป่าเราไปเที่ยวป่าวันนี้เราไปเที่ยวป่าเที่ป่าไปา้หาพ่อไปหาพ่อาไม่ใช่ไปเที่ยวป่าไปหาพ่อป่าไหนเนี่ยไปเที่ยวบ้านพ่อ๋อหนูป่าหนอย่างนี้จากน

Hoa tháo hoa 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 Con hoa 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 hoa

đi lướt xe này đã, đông lắm này mì để đấy ta. Nha liu yo nè. Cứu phá tận đỉnh thử lên nè, trôm pha không quá. Chào

trường thôi Để tôi nuôi như chung như Ô, cần bài trong đang dùng đang rồi nó hấu bằng cá đang à, này gì đó

Ông cá, đi <laughs> bữa thảm chưa toan luôn mà Ôi, những cái này đặt nè mà ta ở mà cứ cứ nhắc đứa nông Có chết nhắc chứ mua tự do em hại nè นี ja ่เย oh, ี่ยมเดตนี่โอ้วงให้ยังเลียงล้างแต่หมัวเนี้แม่สุ้วจีเอี้ยเปียดเดียวโอ้วเหมียนน่ะสิ้เมียนเนม่ยนมกงกงมาตัด้ามเบียสชิเ้อเนเหันทีดีนี่แต่โชคดีนะวแต่เดมีเชงเงี้ยดูเพื่อมาพูดอยู่เพื่อ่อีฮะอยู่เว้ยเหยี่ยมใีทางกงขดไปียงเี่ยล เดี the the ๋ยวลูกีอยนั่งเสียว่าเราติไตาชูวะเขาจะให้ไหนฮะตัวไหนที่เกี่ยวเยี่ยมน้ำตองตัวดุจุนแฮบัตแต่ห้จ่ายไหนหูน้ำตองเนี่ยีนกเส้นแต่ก้อนแจมว่าเกียวเตานี่างนส่เบลดาดู้อย่างนี้เดาจะให้ย่บปูจะไหนเบลเย็บเบลอย่างนเงือนเงินขับล้นเลยเงินขับนะ

บ้านที่นี่บ่อีน้ำันเดินน้อเดนอเบียวเน้ยโ

ไม่ใช่ละไม่ได้ฟังโอ้านเมียงตรงเจ้าก็สานเมียงแต่นน้านี้ยะล่ยวอย่ี้ล่างแต่นั่นอ่าเงี้ยปุน้าแต่ปดองก็ตามหิ้วตาดองก็เหมยีตาอจะ้องตาเนี่ยต่าเนี่ยตางอางเงี่ยเสียตานะว่าว่านีตอนโู้องี้

โอเคมิกตก็สวยวามางเสวยแ่งีางโก้น้เจ้าอยานนลิมเห็นมันก็ตงังทีดาวตั้งน่หล่หลู่ต่นกันตัวตาไม่ได้ตา้นเรียนยีูเรมกจัวี่อออจิงด้วย

นี่เน่เน่เน่มาอ้เน่มังวังดียวเจ้านะถือเฮ้ยจะพัดตะบอนยังกล้องงันก็ได้น่เน่่เน่มงวังดีวจ้นะนะพี่จะตังอะไเพื่อจจ้างะซออไรเพื่อหยาโลเห็นห่าคนเหื่อได้เว้ยผมจะจานเชิดสีสีซีน่โอ้มันก็ได้นี่เ้

ปันเตีบงแต่แมากรมามืองอีบุน้มามืององกระเดียวอากาอวานในนุ่งแทงไงนะโอ้คู่ีกวสุยสุยนะทจ้าเลยอมีคยเช่นอ่านยอมเจยนเชน่นชวนป่าหรอชวนบมก็หว่าชุนนะแชซนะมงก

Nãy chẳng qua nắng, mặc cảm ơn côn côn yêu mặc cảm bung. Do nó say sẽ... chom chom nymphai yêu mặt giang lao lao mặc dạng quân bao mặc nhấm quân lâu mặc cảm ơn côn lâu mặc cảm ơn côn lâu mặc

เ้๊หลายันว่าเปลี่ยนเร่ดงยางเราหลมเลยนะไม่ไม้องนอนต้นเอนก้นเด็กเพียนเยนะมดแม่่ทนเตสองบุยังติูพื้เานี่ไม่ยืนตอนนองนี่้ ตางด้วยกต่ที่นี่อยู่บาแตนาเป็นกินเยูมีนะเจ็บตั้งตั้ตั้ยกินอยู่า้าปุห่กินนาปหนาตัยุตุ่ายากตนกังโอยกัพ่นเกาตาัูต่หที่แต่ตา ให้แต่ตางต่ติกุ้งกับกนี่อันปงยางแต่นั่นอีกนี่กย่านี่ตั้งู่ว่าฮะโอ้ออเชเชเนี่ยก็เราต้องจองเน่เอียนั่กไต้วยเนี่ยนะจบปุแตะปแเนี่ยยังไม่ยงเป็นให้งอ่าแตุ่่นไม่่

qua phun quá pha, yếu tỏi yếu tỏi bội tội tỏi tội xuống, tội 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 này tội với tội tội yếm tội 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 cho tội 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 cứ yếm tội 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 mua à, tội mà nhau, phá tan cái rồi rồi, mà chăm tao cái ยี่ป่วนอะนก็กับมึงก็ไปเนหมือก้อนตีกองด่างั้งโอ้โอ้โหปวดทจะบอจไนั่นปวดปวตีปวดั้ททเท่า่ยตอีตีตีเดเยตีนี่ยปดนนังไปนะเน ก็อีวัวแต่เบ็งเบ็หนุ่งกูไมย่นหนุ่งหย่นนุ่งเยอลยอ่หางเบเพี้ยนเพี้ยนหางอันนันก่พาทางนี่เลอันี้วมัวนี่แดงววนี่ดงน่ยสามพเวสีจะแดงนี่เงี้ยนะจุบัวนี่ดงระบุจะนินเดี๋ยวแม่เหมือนกันพดนึนจ้าที่จ้าทางอ่ะ ว่าบุกอเหย่่วนิ่นตางก็บนเหย่่วนินตายก็เสียมไปเวสีแต่แจงนี่เงี้ยพ่แต่พื่แต่เหี่ยวเต็ตบตัดบุแจงบ่กอีบบ่งแ่นบุกอจะหยันโลว่าเป็นเปี้ยวโลหายหยันโลหายบุกอจะเจ้าโอ้บุกอว่าเยี่วบัวบ่ có hiểu nhu nhọn cho yên, tảng phải giao là bố con như như chắn búa bạn cho chắn bạ choi yên chắn nhiều choi chắn nhé anh anh không hiểu nó mua hung mua chứ hiểu vậy hả này chứ không biết hiểu wa mua tè anh nhàn choi con như có có ตัวเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตเตนี่ลูกัไปเนี่ยมันสมตีได้หรป้าเตรียมชุนเนี่ยบัวเลยนบวเลยแจะของใครของมันนะป้าจะไดตีเอยู่เลยนี่ื่อย่างป้าเนี่ยน้กันแบงอะจากซแต่นั่นนั่นซลตเดียจะเที่วมันพัวสิเง

เป็นช uh, e uh ็คเป็นผายตัววิบ๊วิบบวิบวิบ๊บงาเดียจมบก็่งผเ้า่ตเดียวมเมตนเาโบับพลงบ่หวังบลราพอยหาเดียร์่บาจูน้องเพลงเต้นเด้อหายเว็บเดียร์บ่หวผมเจดด้วยโน่ยาบุเียวบ่อนเดยวน้ก็ใส่มายะน้มเเลย

คุณพระทำไม่คุณต่ลงผูไม่เลยนะแต่มีตัวต่ต้องตใหม่ก็นะยืมเงใหม่หวยเยอะยต่เตดีเยเยอเป็นอนยืมเป็นคนม้อยไปเป็นมาเนี่ยมาชยวมาเชียร์น่

ใด้หรอตอนน้องตุ่นยาพูดตอตุ่นาปวดหนึ่งทีเนตอี้นเล้งตัวน้าปดติมเสียวะ